สวัสดีครับได้เลยครับ
ค่ะ
เอ่อ อัลบั้ม SEE MORE ก็เป็น เป็นความแตกต่างใหม่ๆครับที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นในมุมใหม่ๆคือจริงๆไอตอนที่ที่ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับเป็นโปรเจกต์ที่แบบผมชอบมากๆแล้วก็พอพอได้เริ่มทำโปรเจกต์อะแล้วก็มีคิดกับกับพี่อีกท่านหนึ่งแล้วก็ลองคิดว่าเฮ้ย คือตอนแรกยังไม่มีชื่อครับแล้วพอทำไปทำมาเราก็รู้สึกว่ามันเห็นความแตกต่างในหลายๆมุมมาที่เช่นเพลงที่มันแตกต่างกันในห้าเพลงแล้วก็มีห้าโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ยครับแล้วก็ มีในเรื่องของอ่า เอ็ม วี ที่มี mood character ที่แตกต่างกันถึงแม้ว่าจะออกมาน้อยหน่อยนะครับแต่ก็แต่ก็ก็จะมีความแตกต่างกันก็เลย ได้ชื่อมาว่า SEE MORE คือ ได้เห็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ คือ เพลงเป็นประจำเนี่ยครับก็เป็นเพลงที่ ที่มีพี่รัฐครับพี่รัฐ Tattoo Colour ได้แต่งทั้งเนื้อแล้วก็ทำนองขึ้นมาแล้วก็เป็น ให้ความรู้สึกว่าเรายังคิดถึงใครบางคนอยู่เป็นประจำครับพอพอมันเป็นทำนองนั้นก็เลยตั้งชื่อเพลงว่าเป็นประจำขึ้นมาครับ แล้วก็อย่างเพลงที่สอง อย่างเพลงที่สองเนี่ยครับก็เป็นเพลงค่อยๆไป ค่อยๆไปนี่ก็อันนี้เริ่มต้นจากไอเดียของผมเองเพราะว่าในห้าเพลงนี้ครับมันจะคล้ายๆว่ามันดึงมาจากนิสัยของผมเองแล้วก็เลย แต่งมาแล้วก็เขียนมาเป็นเป็นแต่ละเพลงซึ่งค่อยๆไปอะครับมันเป็นเพลงที่สื่อเกี่ยวกับว่าคือผมมาเป็นคนที่แบบ ชอบทำอะไรทีเดียวหลายๆอย่างแล้วก็พร้อมๆกันแล้วมันก็ คือถามว่าพร้อมกันมันก็ดีแต่ว่าบางทีมันก็จะไม่สำเร็จสักอย่างแล้วมันก็ไม่ได้ดีสักอย่างค่อยๆไปมันก็เลยเป็นเป็นเพลงที่สื่อออกมาว่าเฮ้ยมันค่อยๆเอาทีละก้าวก็ได้ไหมหรือว่าค่อยๆไปก็ได้ไหมแล้วก็มาตีความเป็นความรักซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ตีความเป็นความรักทั้งหมดเลยใน อี พี นี้นะครับ ส่วนวางใจวางใจนี่ก็จะเป็นเพลงที่เอามาจาก ความเป็นเพื่อนครับด้วยความที่แบบนิสัยของเพื่อนแต่ละคนที่เราเจอแล้วเราก็เป็นยังไงกับในกลุ่มเพื่อนด้วยซึ่งปกติก็ไม่ค่อยได้ได้ได้พูดกันแต่ว่าคือเราสามารถที่จะเข้าใจกันได้แล้วก็สามารถวางใจกันได้ครับ แล้วก็กว่าจะมีเธอลำดับที่สี่นะครับอันนี้ วางใจเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งปล่อยไปเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ว่า กว่าจะมีเธอเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยเป็นลำดับต่อไป กว่าจะมีเธอเนี่ยเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ตั้งใจเขียนมาถึงความรักที่ผมได้รับจากทุกคนครับว่ากว่ากว่าจะมีวันนี้ อ่ามันก็ ค่อนข้างยากแหละแต่ก็กว่ากว่ากว่าจะได้มีเธอมาครับผมแล้วก็เพลงดื้ออ่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ คือในส่วนตัวนะครับแอบแอบแบบว่า <laughs> สปอยนิดนึงว่าคือผมมาเป็นคนที่ชอบเพลงดื้อมากที่สุดใน อี พี นี้ครับแล้วก็ คือมันมันมาจากนิสัยเหมือนกันแหละว่าว่าคือผมเป็นคนที่ ดื้อเงียบมั้งครับคือในในคือในคำนิยามอะไรเงี้ยคือรับฟังแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำตามทั้งหมดซะทีเดียวแล้วก็เลย รู้สึกชอบกับกับกับเพลงนี้มากๆแล้วก็แล้วก็สื่อสารออกมาเป็นในมุมมองความรักเหมือนเดิมใน อี พี ทั้งหมดนะครับที่ผ่านมา ก็ ประมาณนี้ ผมว่าน่าจะเป็นเพลงดื้อนี่แหละดื้อนี่แหละครับน่าน่าจะชัดเจนที่สุดแล้วก็เป็นเพลงที่ เป็นเพลงที่ยากที่สุดในการทำด้วย ผมว่าคือตอนแรกเลยนะเอาด้วยความแบบสัตย์จริงเลยคือแบบผมตั้งใจว่าจะตั้ง อี พี โปรเจกต์นี้ชื่อว่าดื้อด้วยซ้ำไป เพราะแบบผมรู้สึกว่ามันมันเหมาะมากแล้วมันรู้สึกว่าเออมันมันก็ดื้อแหละมันก็ดื้อจริงแหละพอกลับมามองแล้ว คือต้องบอกว่าประสบการณ์ในการทำเพลงของผมนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเพลงประกอบละครและส่วนใหญ่แล้วก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นไปแฟนมีตติ้งบ้างนะครับใน ในที่ที่ให้ทุกคนได้แบบได้ได้เห็นกันแล้วแต่ว่า พอมันมาเป็นโปรเจกต์เพลงของตัวเองอะ คือมันยากมากเลยครับ คือคือมันยากมากตรงที่ว่าคือเราอะต้องเริ่มตั้งแต่แบบคิดตั้งแต่ทำโปรเจกต์เพลงทั้งหมดแล้วก็มาร้องเพลงซึ่งพอมันเป็นอย่างเพลงละครที่ผมแบบไปร้องอย่างเงี้ยครับมันก็มีโอกาสที่ ที่จะใช้ character ในการในการร้องเพลง อ่า character ของตัวละครนะครับมาใส่ในเพลงแต่ว่าพอมันเป็นของตัวเองเนี่ยคือมันจำเป็นต้องหา character ที่ชัดเจนของตัวเองเพื่อใส่มาในเพลงมันก็ มันก็ยากอะเอาจริงๆมันก็ยากมากเลยครับ ได้เรียนรู้ เยอะมากเลยครับ คือต้องบอกว่าโปรเจกต์ อี พี เนี้ยคือมันโปรเจกต์ที่ผมอะเริ่มทำของผมเองนะครับหมายถึงว่าทำทำทำของผมเองแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากจากพี่ๆหลายๆฝ่ายมากๆเลยครับแล้วก็พอมาทำก็รู้สึกว่า โอ้มัน มันยากมากเลยอะมันยากมากเลยเพราะว่ามันไม่มันไม่คุ้นชินด้วยครับไม่คุ้นชินด้วย <laughs> เยอะมากเลยครับ คือคือผมชื่นชอบพี่ๆที่เป็นนักร้องแบบเยอะมากเลย แต่ถ้าเกิดตอบเร็วๆตอนนี้ก็น่าจะเป็น วี ก็ได้ครับ ผมเพิ่งไปเล่น เอ็ม วี ให้เขา แต่ว่า อยากอยากเอามาร้องด้วย เพราะว่าคือผมอะคือขอขยายนิดเดียวแบบนอกเรื่องนิดเดียวครับคือผมมาไปร้องเพลงกับเขาในงาน เอ เอส ตอนนั้นที่เป็น Señorita ครับแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบเก่งมากเลยอะแล้วก็มีเสน่ห์มาก
ก็คือถ้ามีโอกาสอยากทำด้วยกัน
ใช่ใช่ครับ ความสุขของผมในการเป็นศิลปิน โอ้โห ผมว่ามันเริ่มต้นจากความ ความอยากรู้อยากเห็นแหละครับ แล้วก็เริ่มต้นจากความชอบ คือคือได้พูดกันตรงๆตอนที่ทำไปสักพักหนึ่งอะ มันก็ไม่ค่อยได้สนุกเท่าไหร่หรอกครับ <laughs> คือคือปกติเนี่ยผมอาจจะชอบสนุกตอนที่เริ่มคิด เพราะเริ่มคิดเรายังไม่ลงมือทำไงครับพอเริ่มคิดยังไม่ลงมือทำเราก็แบบสนุกหมดเลยแบบเฮ้ยอันนี้มันน่าจะดีมากๆพอแต่ว่าพอทำมาจริงๆแล้วอะ แม้แต่กระทั่งตอนที่ไปอัดร้องเงี้ยครับพอทำออกมาแล้วแล้วก็พอมาฟังแล้วก็บอกว่า ไม่ได้จริงๆอะพี่แบบคือแบบ คือรู้คือรู้ตัวเองว่ามันอาจจะยังไม่ไม่ถึงในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้แล้วก็แบบเออพี่ครับแบบขออัดใหม่ได้ไหมหรือว่าทำอะไรได้ไหมอะไรเงี้ยคือด้วยความที่ ที่พอมันทำจริงๆอ่ะมันมันมีมันมันมีมันมีมันมีข้อจำกัดเยอะในเรื่องของความสามารถของผมนะครับคือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่น เกี่ยวกับเรื่องความสามารถของผมแต่ว่าก็ก็พยายามอย่างอย่างอย่างเต็มที่แหละที่ที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้ อ่ามันช่วยฮิลได้ ได้ตลอดเลยครับคือคือคือเพลงคือปกติผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากแล้วก็เป็นคนที่ เวลาจะคิดไอเดียอะไรหรือว่าจะทำอะไรอ่ะคือผมก็จะเปิดโหมดเพลงต่างๆสมมติว่าเราคิดงานแล้วก็แบบชอบแบบ lo-fi อะไรเงี้ยคือคือแบบนั่งเปิดคอคออ่านหนังสือก็ lo-fi แล้วก็สมมติถ้าเกิดแบบอยากสนุกขึ้นก็เปลี่ยน mood เพลงเวลาทำอะไรก็ก็จะทำไปกับ mood เพลง mood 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 เพลงต่างๆมันก็ มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้อารมณ์ของเรามันมีกราฟขึ้นลงมันก็ทำให้เราได้ทำงานได้ง่ายขึ้น อ่า เป็นความสุขแบบสบายๆแล้วกันครับ คือโปรเจกต์นี้ผมตั้งขึ้นมาด้วยความที่ว่าคือมันคือมันจะไม่ใช่ไม่ใช่เพลงที่แบบโอ้ร้องแบบร้องยากขนาดนั้นหรือว่าเป็นแบบเป็นเพลงที่แบบหวือหวาตีลังกาขนาดนั้นเนี่ยมันจะเป็นเพลงที่ออกมาในสไตล์ที่สบายๆหน่อยเพราะว่าตอนที่เริ่มทำกันเพราะว่าผมบอกว่าเออคือผมมาเป็นคนแบบสายชิลนะครับพี่ตอนที่เขียนเพลงกันนะครับผมเป็นคนสายชิลมากแล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะ มันมันน่าจะดีถ้าเกิดมีเพลงตัวเองฟังแล้วก็เป็นเพลงที่แบบฟังดูแบบสบายๆดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ชื่นชอบเยอะมากเหมือนกันนะครับ คืออย่างแฟนๆเขาก็ก็รอแล้วก็แบบชื่นชอบ ซึ่งแต่ละเพลงเนี่ย คือด้วยความที่ โปรดิวเซอร์คนละคน คนทำเพลงคนละคน คนเขียนเพลงคนละคนนะครับ ก็ ก็ก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกัน ซึ่งความชอบของเพลงอ่ะก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ อย่างแบบแฟนๆของผมเนี่ยครับเขาก็บางทีเขาก็ชอบเพลงที่หนึ่งบางทีเขาก็ชอบเพลงที่สามบางคนก็ชอบเพลงที่สองซึ่งคนที่ชอบเพลงที่หนึ่งก็อาจจะไม่ได้ชอบเพลงที่สามก็ได้ ซึ่งมันมีแบบหลากหลายสีสันมากๆ แล้วก็เป็นเป็นแนวใครแนวมันเลยครับ มันก็เป็นความวาไรตี้อันหนึ่งที่ทำ อี พี นี้ขึ้นมา น่าจะเป็นทุกคอมเมนต์แหละครับ ผมรู้สึกว่า ดีอะดีดีคือคือดีใจที่ ที่ทุกคนชอบครับที่ทุกคนชอบ วางใจนี่จะเป็นเพลงที่แบบดูป๊อปป๊อปขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเพลงที่เร็วที่สุดใน อี พี นี้ครับ ก็คือเร็วเร็วแล้วเร็วแล้ว ก็ก็เป็นเป็นเพลงที่เกี่ยวกับเพื่อนแหละครับ ที่เล่าไปเมื่อกี้ แล้วก็เป็นเพลงที่ฟังดูสนุก ซึ่งในตอนแรกอะครับ คือตอนที่ทำเพลงนี้ขึ้นมา มันมีท่อนฮุกที่สามารถแบบจำได้ง่ายหน่อย แบบมันจะมีแบบ จะเจอจนไม่ไหวให้วางใจอยู่ตรงนี้แบบจิ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะแบบเป็นความสนุกขึ้นมา แล้วก็มีความอัปบีทขึ้นมาอย่างโซโล่โซโล่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เพลงส่วนใหญ่อะมัน เริ่มต้นมาจากนิสัยของผมนะครับ แล้วเพลงนี้ก็ก็เริ่มต้นจากนิสัยเช่นเดียวกัน ก็เอามาจากความรู้สึกที่มีกับเพื่อนๆ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็เริ่มทำหมดเลยครับ ว่าดนตรีเป็นยังไงเขาก็พี่ๆเขาก็ให้โอกาสผมในการออกความคิดเห็นว่าอยากทำอะไรหรือว่าไม่อยากทำอะไรบ้างครับ ก็เริ่มมาเรื่อยๆ โอ้โห <laughs> ไม่แน่ใจเลยครับ คืออย่างสมมุติว่าอย่างเพลงแรกกับ เพลงที่สองเนี่ยมันจะเป็นมูดที่ที่แตกต่างจากชีวิตผมโดยสิ้นเชิง แต่ว่าเพลง วางใจเนี่ยมันจะค่อนข้างใกล้เคียงละ มันจะเป็นความแบบขี้เล่นตลกตลกแบบชิลๆสบายๆ ผมว่ามันก็เป็นสะท้อนอีกมุมหนึ่งของตัวผมอย่างชัดเจนด้วยครับ ถือว่าเป็นอัลบั้มแรกเลย
อ่าคาดหวังแค่ไหนคะ
เอา คือไม่คือไม่ได้คาดหวังเลยครับ คืออย่างปกติผมทำงานอื่นผมก็ยัง ยังมีคาดหวังบ้างนะครับ แต่ว่าในในอัลบั้มเนี้ย คือคือตอนทำครั้งแรกอ่ะเราเราก็คาดหวังแล้วเราก็คิดไว้อยู่ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าพอมันทำเสร็จแค่แค่เฉพาะตอนอัดเพลงทั้งหมดนะครับ คือผมก็รู้สึกได้ว่าโอเค คือไม่ได้คาดหวังแล้วว่าทุกคนหรือว่าคนที่ฟังอ่ะจะจะชอบมากน้อยแค่ไหนผมว่าอันเนี้ยมันเป็นมันมันคือมันเป็นความสนุกแล้วก็ความสุขที่ผมได้ทำจนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเออ พอพอใจ ในในผลงานในระดับของความสามารถที่มีอยู่ทุกวันนี้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคาดหวังตัวเองไว้สูงมากแต่ว่าพอมันออกมาเราก็จะได้เห็นว่า สิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราได้ทำลงไปและเสร็จลงไปอ่ะคือมันก็คือมันก็คนละเรื่องกันแหละ <laughs> คือเราก็รู้แบบพอรู้ความสามารถของตัวเองอะไร จริงๆโปรเจกต์นี้เริ่มมาก่อนโควิดอีกนะครับ คิดว่าโควิดนานมากแล้วผมก็เริ่มมาแบบเริ่มมานานมากแล้วแล้วก็พอพอเริ่มแต่ว่าตอนตอนที่เริ่มทำมันก็เริ่มทำเรื่อยๆเพราะว่ามันต้องมีตั้งแต่ตั้งแต่ รวบรวมพี่ๆทุกท่านแล้วก็เขียนเนื้อเพลงแล้วก็เริ่มอัดเพลงซึ่งก็ใช้เวลากันมาแบบ ตอนอัดเพลงก็มีมีช่วงมีช่วงที่แบบน่าจะช่วงที่เราอยู่กันโควิด สิบเก้า ก็ก็ก็ยังคงมีอัดเพลงอยู่ครับถามว่าถามว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากไหมผมคิดว่า น่าจะไม่มากเท่าไหร่ครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่น่าจะเปลี่ยนแปลงมากไปกว่าการที่ผมทำเพลงแล้ว <laughs> ลุกขึ้นมาทำเพลงผมว่าผมก็เปลี่ยนแปลงแบบ สุดสุดสุดแล้วสุดแล้ว ก็ไม่ได้กลัวคนสับสนครับคือพอดีว่าตอนนั้นวีเขาเขาชวนมาเขาบอกว่าเออแบบกำลังจะ ทำเพลงซึ่งโปรเจกต์ของเขามันเป็นเพลงเพลงภาษาไทยเขาบอกว่าเออเขาอยากได้แบบคนมาเล่นเขาบอกว่า ได้เลยครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเล่นให้
แล้วมีโอกาสจะได้เห็นวีมาเล่น เอ็ม วี ของเจมส์ไหมคะ
อ่า ขอแสดงความเสียใจคือคือคือผมคือผมทำ เอ็ม วี จบไปแล้วครับปัญหาก็เลยก็เลยไม่ได้มีโอกาสชวนมาเล่นครับ อ่านอกจากละครเหรอครับที่ผมเล่นใช่ไหมแล้วก็อยากพลิกบทบาทเป็นแบบไหนอีก ผมว่าคงไม่มีพลิกแล้วล่ะครับผมว่าอันผมว่าอันนี้คือคือ พื้นฐาน ที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเพียงพอแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบ งานละครงานแสดงนะครับรวมถึงงานแสดงทั้งหมดแล้วก็ งานเพลงผมว่า น่าจะมีความสุขกับมันแล้วแต่ว่าปัญหาคือเราแค่ต้องพยายามทำมันให้ให้ดีขึ้นให้ได้นะครับ
ช่วงนี้อยู่บ้านทำอะไรคะแล้วเหงาไหมคะ
อยู่บ้านช่วงนี้ก็ผมก็ทำอะไรไปเรื่อยเลยครับผมก็นั่งดูซีรงซีรีส์แล้วก็ ดูละครแล้วก็ เตรียมตัวที่จะที่จะถ่าย ละคร ต่อไปครับก็อ่านบทแล้วก็เตรียมบทเพราะว่าเพราะว่า คือปกติละครที่ผมทำก็คือบทก็จะค่อยๆมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนหยุดหยุดกันไปยาวๆบทก็เริ่มมาครบแล้วเราก็ต้องมาทำการบ้านเพิ่มรอรอวันที่โควิดเสร็จแล้วก็เราก็ออกมาทำงานเดิมครับ โควิดระลอกนี้ได้รับผลกระทบ มากขึ้นไหม ไม่แน่ใจว่ามากขึ้นไหมครับแต่แต่ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกลับไปรอบแรกเลยครับ <laughs> คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ถ่ายละครเลยนะครับคือ ก็น่าคือคืออย่างกองละครเขาก็ ระมัดระวังแหละแล้วก็กลัวว่าว่าแบบทีมงานจะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยต้องรอดูสถานการณ์แต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ไปครับ
ล่าสุดใน ไอ จี ของเจมส์คือแซ่บมากเลยอะเห็นแบบโชว์หุ่นแบบเป็นที่ฮือฮาคนก็มาแซวกันเยอะเลยเราจะมีโอกาสได้เห็นรูปแซ่บๆแบบนี้อีกไหมคะ
อ่า ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับก็น่าจะมีมั้งครับแต่ว่า คือมันคือมันว่างเลยครับคือผมไม่รู้จะทำอะไรผมก็เลยอยู่บ้านแล้วก็ออกกำลังกายแบบ bodyweight แบบวิดพื้นซิทอัพอะไรไปเรื่อยของผมอะไรครับก็เล่นสนุกสนุกครับ ฝากให้กำลังใจแฟนคลับและทุกคนในช่วงโควิดนี้ด้วยครับ
อ่า อ่า
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะครับ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจส่วนเล็กๆที่จะให้ทุกคน ผ่านในช่วงโควิด สิบเก้า นี้ไปได้นะครับผมเพราะว่าจริงๆรอบนี้ก็ก็หนักพอสมควร ก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีถ้าเกิดเรามีกำลังใจที่ดีไม่ว่า พอมันกลับมาเราก็จะได้มีสติเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมร่างกายมาให้พร้อมเพื่อให้เราได้สู้ กันครั้งใหม่เป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ครับ เฟี้ยวมากเลยอ่ะไม่เคยมีประสบการณ์นี้เลยครับ
ติดตามเพลงค่ะ
อ่า
ติดตามเพลง
อ่า ช่องทางการติดตามเพลงนะครับก็สามารถ ฟังได้ที่ YouTube Channel นะครับก็พิมพ์ว่าเจมส์จิรายุหรือว่าจะพิมพ์เป็นชื่อเพลงต่างๆก็ได้แล้วก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform เลยครับก็แพลตฟอร์มการฟังเพลงทั้งหมดก็มีเพลงของผมอยู่ในนั้นทั้งหมดแล้วทั้งสามเพลงนะครับก็ อยากให้ติดตามเพลงต่อไปด้วย แล้วอีกสองเพลงด้วยนะครับเพราะว่าอัลบั้มนี้เพิ่งปล่อยมาสามเพลงเองเหลืออีกสองเพลงครับซึ่งเป็นเพลงที่ผมแบบผมชอบมากด้วยถ้าเกิดพี่ๆคนไหนชอบอันไหนก็ บอกมาได้นะ แล้วก็จะพยายามทำโปรเจกต์ต่อไปนะครับถ้าถ้าถ้าเกิดว่า ยังไหว
ค่ะ
อ่าอีกสองเพลงจะปล่อย อีกเพลงหนึ่งน่าจะปล่อยประมาณเดือนหน้าครับผมว่า เดือนหน้าครับเดี๋ยวเราติดตามกัน น่าจะปลายปลายเดือนน่าจะเริ่มเริ่มปล่อยพวกปกพวกอะไรออกมาให้ทุกคนได้เห็นก่อนครับ
ตอนนี้ก็ฟังหวานใจกันไปก่อนเนาะ
ใช่ใช่ ครับก็ฟังสามเพลงกันไปก่อนนะครับ จะมีโอกาสนำเพลงในอัลบั้มไปใช้ประกอบละครเรื่องใหม่ที่ตัวเองเล่นไหม อ่าไม่รู้เลยครับอันนี้ต้อง <laughs> แล้วแล้วแต่แล้วแต่ทางผู้จัดเลยครับว่าคือเขาต้องเห็นสมควรด้วยแหละครับว่าเพลงนั้นมันมันเหมาะกับละครไหมแต่ว่าก็น่าจะมีโอกาสนะครับ น่าจะมี สนใจทำแนวแรปไหม อื
<laughs>
ม โจโจ คือผมมันเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแรปมากนะครับแล้วก็ แต่ไม่แน่ใจว่าความที่ชอบฟังผมนั้นจะเหมาะกับการที่ผมจะได้ทำมันหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่าว่าว่าจะมีโอกาสไหม พี่พีชนะครับขอบคุณครับสำหรับคำถาม ก็ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพค่อนข้างเยอะมากๆครับเยอะมากๆเรื่องของการกินด้วยแล้วก็การออกกำลังกายด้วยการพักผ่อนด้วยอย่างเงี้ยครับก็ คือด้วยความที่ตอนที่ทำงานก็จะละครติดกันเจ็ดวันก็จะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วก็จะร้องหาการออกกำลังกายพอพอมีช่วงนี้มาก็เลยพยายามฝืนตัวเองในการออกกำลังกายให้ได้ครับ ให้ได้มากๆเพราะว่า อยากให้ร่างกายแข็งแรงแหละแต่ว่า ไอ้เรื่องหุ่นนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะไปถึงไหนแต่ว่า ในเบื้องต้นอยากให้สุขภาพแข็งแรงแหละเราจะได้มีแรงไปทำอย่างอื่นนะครับ อ๋อก็ ก็ได้ได้เรียนรู้เยอะครับ ได้เรียนรู้เยอะจากการทำเพลงว่า ว่าสิ่งที่เราคือ ผมว่าเพลงมันมันเป็นตัวตนแหละครับคือผมมาชอบฟังศิลปินแล้วก็รู้สึกว่าศิลปินน่ะได้นำเสนอตัวตนออกมาได้แบบชัดเจนมากแต่ว่าสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จริงๆเลยก็คือว่าถ้า ถ้าเกิดว่าเราคาดหวังตัวเองไว้แค่ไหนแล้วยังทำมันไม่ได้ครับนั่นหมายความว่าตัวตนมันก็จะออกมาไม่ชัดก็เลยรู้สึกว่า เป็นโปรเจกต์ที่ดีที่ทำให้ผมรู้ว่าผมต้องพัฒนาศักยภาพตัวเองในทิศทางไหนบ้างเพื่อ เพื่อให้ความสนุกในการทำหรือว่าความสนุกในการทำศิลปะมันมีมากขึ้นครับ ครับ บอกว่าถูกแซวเรื่องหุ่นเยอะมากเลยเขินเขินไหม ก็ ก็มีเขินบ้างนะครับก็มีเขินบ้างเล็กน้อย ฝากผลงานกับพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมก็เป็น เป็นโปรเจกต์อัลบั้มที่ผม ตั้งใจ ไว้มากๆนะครับที่ที่จะทำมันแล้วก็ทำด้วยความแบบสุขแล้วก็ความสนุกมากๆก็อยากจะ ให้ช่วยติดตามเพลงกันด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยว จะมีละครด้วยครับคือผมถ่ายจบแล้วก่อนโควิดนี่เองก็ชื่อกระดาษรักครับผมทางช่องสามก็เล่นกับพี่แอนทองประสม ก็รุ่นใหญ่เลยแล้วก็ มีพี่คิงสมจริงเป็นผู้จัดครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ